เอาค่ะพี่น้อง หลังจากที่คุยกันไว้เนาะ พ่อสารคามสูตร 2 สูตรแรกเฮาลงไปแล้ว เลขวิ่งของพ่อสารคาม พ่อสารคาม 259 คือเลขวิ่งของพ่อสารคามเฮาลงไปเนาะ อ่ะ งวดที่ผ่านมา พ่อสารคามสูตร 2 บนล่าง เด่น 4 กับ 7 เลขออก 37 ล่าง 45 บน เข้าเทิง 2 เทิง 3 จับคู่พลาด 44 ออก 45 ให้ 74 ออก 73 มาเบิ่งกันรอบนี้พ่อสารคาม 1 ธันวาคม 68 แม่นเด้ ตัวเลขพ่อสารคามนี่แม่น แม่นหยังติ พ่อสารคามเด่นมา 259 งวดก่อนเนี่ยก็เข้าตัว สำหรับตัววิ่งตัวแล่นของเพิ่นก็แม่นอยู่เด้ เข้าบนเข้าล่าง 4 กับ 7 45 37 สูตรนี้ก็แม่นของพ่อสารคาม รอบนี้เพิ่นจับคู่ สูตรนี้เพิ่นจับคู่เด้อพี่น้องเด้อ เด่นสามตัวมาตัวน่ะ เพิ่นบ่จับคู่ มาจับคู่คือสูตร 2 เนาะ วิ่ง วิ่ง 3 กับ 6 44 มาอีกแล้ว 44 46 48 34 54 56 58 เนี่ยค่ะพี่น้อง เก้าคู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ เก้าชุดตรง เก้าชุดตรงของพ่อสารคาม ถ้าบ่มักเลขที่เพิ่นวิ่ง โอ้ ที่เพิ่นจับคู่ อย่าลืมเอาเลขวิ่ง ไปจับของพี่น้องเด้อ รอบที่ผ่านมาวิ่ง 4 กับ 7 โอ้ เลขวิ่งสูตร 2 ของเพิ่นแน่นอนนี่ รอบก่อนก็บ่หลุดเด้ รอบก่อนก็ถือว่าผ่านโอเคอยู่เด้พี่น้อง จับคู่พลาดไปแต้มเดียวน้อยๆ เนาะ 44 ออก 45 73 ออก 37 โอ้ 74 ออก 37 เนาะ เอา ผู้ใดเป็นแฟนคลับของพ่อสารคาม ตามกันต่องวด เอาอันเก่าออก เอาอันใหม่มาโซ่ วิ่งบนล่างสูตร 2 วิ่ง 3 กับ 6 จับคู่มี 36 38 44 46 48 34 54 56 58 เอาพี่น้อง พ่อสารคาม สูตร 2 เพราะว่าสูตร 1 ลงอยู่กับแม่ครัวโดนแล้ว บาดนี้พ่อเฮ็ดสูตร 2 มาก็คือสูตรนี้คือจับคู่เนาะ เอาผู้ใดมักก็ตาม บ่มักก็บ่เป็นหยังเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าทุกอย่างก็เป็นแค่แนวทาง สำหรับท่านใดที่รอสายด่วนมีที่มาเด้อ เพราะว่าเพิ่นใกล้มื้อพุ้นเด้อ เพิ่นจั่งลงมาให้สายด่วน สายด่วนมีที่มานี่ แล้วก็พี่กรณ์ กทม. อ๋อ แล้วก็มีคอมเมนต์เข้ามาอยู่ดิ มื้อเช้า มื้อวานนี่บ่ คือโทรมา เพิ่นว่าตามหลักร้อยที่ได้ 513 นะเด้อ เอา กับแม่ครัวก็รออยู่คือกันเด้อพี่น้องเด้อ ยังบ่ทันได้มา แม่ครัวก็รออยู่คือกัน สำหรับตัวเลขหลักร้อยเนาะ สำหรับตัวใดที่ยังบ่ทันมาก็หลายอยู่คือกันเด้พี่น้องเด้อ เดี๋ยว เซียนใดที่ยังบ่มา เนี่ย คนชัยภูมิฟันธง บน 5 ล่าง 3 นี่ก็ยังไม่มา ใกล้มื้อพุ้นเด้อพี่น้อง เพิ่นจังสิฟันธง คนชัยภูมิเด่น 10 หน่วยมาล้านเปอร์เซ็นต์นี่ ฟันตัวเดียวก็ยังบ่มา เพราะว่าแม่ครัวลงตั้งแต่เลขล่างของคนชัยภูมิอยู่ แม่ครัวลงเลขล่างของคนชัยภูมิเด้อพี่น้องเด้อ ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ แม่ยโสนี่ แม่ยโส แล้วก็ปู่ริมน้ำนี่ก็ยังไม่มาเด้อพี่น้องเด้อ ปู่ริมน้ำก็ยังไม่มา เลขลับงวดนี้ก็ยังบ่มา โอ้ หลายอยู่ตัวนี้อาจารย์ที่ยังบ่มา เนี่ย มื้อวานเพิ่นโทรหาตัวนี้ล่ะพี่น้อง สถิติหลักร้อยนี่ล่ะ แม่ให้มานี่ล่ะ 513 งวดที่แล้วเข้าที่หนึ่ง FC วัดใจ ชัวร์ ล่างอย่างเดียวนี่กะยังบ่มา อันนี้ก็คักอยู่ดิพี่น้อง เลขลับนี่มาหลักหน่วยกับหลักร้อย บุ้ย น่าเสียดายเนาะ จับแต้มไป ผิดแต้มเดียว อ่ะ ติดตามเด้อพี่น้อง ปู่ริมน้ำนี่ก็ยังบ่มา 10 หน่วยล่างล้านเปอร์เซ็นต์ ฟันตัวเดียว 5 นี่ยังบ่มาของคนชัยภูมิ ล่าสุดฟันธงนี้ยังไม่มา อ้าว อดใจ อดใจ อีกหลายอาจารย์ที่ยังบ่ทันมาเด้อพี่น้องเด้อ ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ เดี๋ยวมาให้เห็น เอา สำหรับคลิปนี้แคปหน้าจอของพ่อสารคามไว้ก่อน สูตร 2 เอา มักกะจัด บ่มักกะถัดไปเด้อพี่น้องเด้อ ทุกอย่างเป็นแค่แนวทาง ให้ทุกท่านพิจารณาก่อนลงทุน พ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้แม่ครัว สวัสดีค่ะ